วนได้นะ ขอเซตเคียวกัน
Nice assisting.
โอ้โห
โอ้
เหี้ย
ไม่เสียเกิดด้วย
โอ้โห โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะนี่แบบ Camelot Channel นะผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ROV นะก็ เป็นการรีวิว Zanis skin ใหม่นะก็ซึ่งแจกในวันที่ 21 มกราคมก็น่าจะเป็นวันตรุษจีนแหละเขาแจกวันนี้เนาะ โอเคก็กดกับแฟนผมนะก็มาเป็นโรมมิ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้อาจจะโดนแย่งก็ได้เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลย โดยทางด้านส่วนของกิจกรรมนะก็เป็นอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ <laughs> โอเคช่างมันแล้วกัน ทุกคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วแหละนะกิจกรรมมันเป็นยังไงก็ login เรื่อยๆมา มันก็วันสุดท้ายก็จะได้ Zanis มาเล่นนะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับโมเดล skin ของ Zanis ก็ไอเทมก็ประมาณนี้เลยนะชิ้นแรกออกเป็น Soul Reaver นะดาบฟาร์มชิ้นที่2ก็ออกเป็นรองเท้า ต้านสถานะชิ้นที่3ออกเป็น Broken Spear นะชิ้นที่4ก็ Omi Arm ชิ้นที่5เนี่ยแล้วแต่บางคนนะจะเล่นเป็นดาบคลิก็ได้หรือบางคนก็อาจจะแบบออกเป็นเนี่ยFortitude นะดาบแดงแล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็ออกเป็นก่อเกิด แต่ตอนนี้ผมจะเล่นเป็น ดาบคลิแล้วก็ดาบแดงนะ ก็ไม่แน่แล้วแต่อาจจะไปดูในเกมอีกทีนึงเพราะว่าจริงๆไอเทมแล้วก็เปลี่ยนตามหน้างานได้นะ แล้วแต่แบบขึ้นอยู่ว่า ฝั่งตรงข้ามตัวอะไรจะเกิด rune ก็ประมาณนี้เลยนะเล่นกันเป็น rune เจาะเกราะนะผมก็มีแค่90อยู่นี่ต้องใช้เจาะเกราะ100โอเคพลังแฝงก็เอาเดวิลมานะ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันเลยครับผม
You are on the
โอเคก็เข้ามาสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
ก็อัพ skill 2นำนะเพื่อความไวในการฟาร์มเริ่มที่ buff แดงนะตอนนี้จบ buff ฟ้านะ จะได้ไป gank lane carry ได้ โอเค Zanis ฝั่งตรงข้ามเขาเอาเป็นกดแข็งมานะแต่ผมไม่ได้ใช้กดแข็ง
ขอให้รักกันนานๆ
เดี๋ยวเราเซต
มันมา
รองเท้าลดสถานะไว้ก่อนเลย แรดต้องมาลงมารับ wave กลางเนี่ย wave เนี่ยถ้าไม่รับเวลไม่สี่นะแรด
จะนำมาซึ่งชัยชนะ
ดูทรงแล้วไม่ลงมา
Our Slayer Lane tower is under attack.
ว่ะ เฮ้ยลูกพี่ลงมารับกลางดิเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราจะไอ้นี่เองแล้วกันรับเองแล้วกันถ้าเขาไม่รับนะ
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุย
มันผมเห็นซานิสโผล่บน เน็ตแดงทุกคน ปิงขึ้นแล้วเอา
Our Slayer Lane tower is under attack.
บวกได้นะอ้าวเดินมาเจอซานิสก่อนแลกกันสับไปหนึ่งทีตอนนี้ skill 2มาตีอยู่วัดกันที่ rune วัดกันที่ rune แต่ rune ผมกากกว่า โอเคได้ซานิสไปแต่ผมก็อาจจะแดนนะทุกคนนะโอ้ยรอดอยู่ รอดเถอะรอดเถอะ รอดเถอะโอ้ โอเครอดได้นะ
Nice assisting.
เมื่อกี้คือมันอ๋อเขาเล่นขวาน โอเคโอเคซานิสฝั่งเขาเล่นออกเป็นขวานนะ เราจะได้เห็นความแตกต่างระหว่างซานิสโซลิเวอร์กับซานิสอะไรวะ
Our Slayer Lane tower is under attack.
มันชื่ออะไรนะขวานนะลืม ชื่อ เอ้ยเราอาจจะโดนดึงเข้าป้อมโอเคเขาโอ้ยฟิกมาดึงเลยเหรอเกินปุยมุยฮะ เกินไปไหม
Dragon Lane tower is under attack.
โอเคซานิสขวานมานะถอยก่อนเอ้ยเดี๋ยวผมไปกดโดนรูปโจมตี มันกลับไปโจมตี ขวานชื่อเลวิทานนะทุกคนนะลืมชื่อ
Our middle lane tower is under attack.
เอาแล้วฟอร์ เรนเปิด dark แล้ว ได้หรือเปล่าฟอร์เรน ผมว่าเสียว่ะ นั่นไง
Slayer has been defeated.
ตามข้ามาเลย
หวังดีประสงค์ร้ายอันเนี่ย ทำทีมเสีย dark เลย ช่วยตีหน่อยเพื่อน ฮัลโหล โอเคอลิสเขาใส่ skill กับมังกรไปหมดแล้วนะ
Dragon has been defeated.
เราก็สับเขาได้เลยตอนนี้เขาไม่น่าจะมี skill ในการหนีโอเคแล้ว
Our middle lane tower is under attack.
ก็ uppercut last shot ไปหนึ่งที ซานิสอาจจะดักผมนะ หายไปไหนละอาจจะเข้า red ก็ได้ เข้า red ตัวเอง
Enemy is backdooring.
เอฟเฟกต์ skill ก็สวยนะ ซานิส skin นี้ โมเดล skin ในเกมก็ถือว่าทำมาค่อนข้างดีเลยแหละสำหรับ skin แจกนะ
เกตศัตรูให้ดี
ตอนนี้การเงินเราค่อนข้างนำนะทุกคนนะ บนก็อยู่ตัวแหละแต่ลึกไปนะซานิสเขา gank แล้วนะนั่นไง ผมต้องรีบไปช่วยเพื่อน ก่อน
The Iron Defense Line has disappeared.
แต่ฮายาเขาลึกมากกว่าทุกคน
Send in the ballista.
เอ้าเขาไม่เห็นผมเหรอ เล่นอาเวียดู map บ้างนะเพื่อน นี่คือผลของการไม่ดู map เอาสุดเลยปะเอาสุดเลยเอาสุด ขอโทษขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ อาญาช่วยเราทุกวิถีทางแต่ว่าเราจะเข้าไปฟาดไปหนึ่งที โอเครอดนะทุกคน ถ้าไม่มีอาญานี่คือตายแล้วนะ Zanis เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องกลับบ้านก็ได้นะทุกคนเพราะว่า skill 2เนี่ยหลังจากที่เราเหวี่ยงหอกรอบตัวไปแล้วเนี่ยจะทำให้เรามี เขาเรียกว่าอะไรเปอร์เซ็นต์การดูดเลือดเด้งขึ้นมานะ เล็กน้อยเล็กน้อยแต่ก็ทำให้สามารถฟาร์มแบบยาวๆได้เลย เนี่ยแม้ฟาร์มไปแป๊บๆก็เลือดเด้งขึ้นมาเกือบเต็มแล้ว จากเมื่อกี้แบบว่า หยอดน้ำข้าวต้มอยู่ที่โรงพยาบาล โอเคเราแว้นเข้าไปหาเลยแล้วกัน โดนดูดโดนดูด เข้ามาใกล้ตายนะพี่ Zanis ขวานฟาร์มเราไม่เอาเราไปเอาตัวนู้น เนี่ยพลังแห่งเงินตรา 2-1 ก็ไม่ลงตอนนี้บนเราโดนแล้ว โอเคเราได้ป้อมกลางมานะเป็นการ trade ที่คุ้มค่า เดี๋ยวเขาน่าจะลงมากันฝั่งหลังนี่ไง ปรับไปเลย ตอนนี้เงินเรานำมากเลยนะ
จงสังเกตศัตรูให้ดี
โอ้ยเพื่อนโดนโทษโทษเพื่อนโทษเราหิวคีปไปหน่อย โอเคแว้นเข้าไปเลย หายหนึ่ง โอ้ขอโทษขอโทษหายสอง
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
เอ้ยหายสามดิเฮ้ยโอ้โหไม่ตาย ไปรอที่บลูเลยก็ได้นะ
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
จริงๆถ้ามีอาญาอยู่ในทีมก็อาจทำให้เมจเราเล่นง่ายขึ้นนะแบบว่าลดทางเลือกในการออกตัดเลือดลงไปอีกหนึ่งตัว พอเอาอาญามาออกตัดเลือดเนี่ยก็จัดว่าดีเพราะว่ามันน่าจะได้อยู่ในทุกไฟอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเกาะหัวป่าเนาะ แต่จริงๆใครเล่นอาญาก็ลงไปเกาะหัวคนอื่นบ้างก็ได้เอ้าสับโดนนกเหรอ
You have defeated an enemy.
ที่เล่น mage นะถ้าเพื่อนในทีมหยิบอาญามาก็ไปซ้อนเลน carry บ่อยๆนะเพราะเขาค่อนข้างที่จะแพ้เลนนะ 2-1 ก็แบบยืนยากอยู่แล้ว บอนนี่น่าจะตายแหละ เขายืนลึกเกินไปวะ
Slayer Lane Tower is under attack.
แต่ผมขอกันป้อมก่อนแล้วกันเอามันฟิกไปหนีไปนู่นละ
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
เราไล่ฆ่าจังหวะเนี้ยโอ้ยตอนนี้ล้างให้หน่อยล้างให้หน่อยมีล้างไหม พลาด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  ตกใจไปสับโดนล็อกซี่เฉยเลย โอเคแต่เพื่อนเราเข้ามาลวงข้างหลังได้นะ ฟิกไปละฮายา
Dragon and Slayer have evolved.
อลิสจ๋า โอเคเข้าถึงบ้านอย่างปลอดภัย ตรงนี้เราน่าจะได้ป้อม slow
หยุดข้าได้
ขอได้ไหมล่ะเพื่อนป้อม slow ฮะ ถ้ามันเกิดมันค่อนข้างจะหลุดโลกนะ Zanis ก็แนะนำนะเล่นแบบไดคอมนี่ก็น่าจะเล่นง่ายอยู่แต่ถ้าขึ้นมาคอนก็แนะนำอย่าเล่นเลย <laughs> มันสำหรับคนที่แบบเล่นไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่มันก็เป็นภาระทีมได้นะจริง
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่ง
จริงๆตัวละครมันก็ไม่ได้เล่นยากอะไรแหละแต่วิธีการล้วงมันค่อนข้างที่จะ ยากหน่อยแบบวิ่งเข้ามาหาเขาตรงๆเนี้ยแบบไม่มีโดดไม่มีข้ามอะไรเลย จะล้วงยากเลยนะถ้าเกิดว่าเจอยอนเนี้ยถ้าเกมแบบ late แล้วยอนเกิด Zanis จะเหนื่อยเอาล้วงไม่ได้ ดีไม่ดีโดนยอน skill 2แล้วสวนหน้าเลย
แม้จะต้องลุย
ตายจบทีมแพ้ แนะนำนะอย่าเล่นตัวตามใจตัวเอง ตอนนี้ผมตายแล้วต้องเอาสุด
ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
เราไปฟาร์ม blue ก่อน Zanis ค่อนข้างต้องใช้ blue เลยนะฟอเรนเขาก็พามาส่ง
จริงเนาะ
แยกส่วนไปซะ
เอา dark จบกันดีกว่าทุกคน โอ้โหดู damage ดู true damage มันดิ เวอร์มาก
โอ้
Slayer has been defeated.
นั่นแหละข้อเสียของมันก็คือการล้วงมันล้วงยากนิดนึง โอเคเพื่อนพากันไปแดนหมดแต่ว่าเราไม่กลัวฮะเราวิ่งเข้าแบบ step หมอลำแล้วก็ตายไปหนึ่งโอ้ยโดนดึงโดนดึงครับพี่
Dark Slayer has been summoned.
ตอนดึงนี่มันกดล้างได้ใช่ไหม
ไม่รู้โดนไปแล้ว โอ้โหจะสวนไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเลิกโยนก่อนเดี๋ยวจะแพ้ อุ้ยเมื่อกี้คี5,000ป่ะหรือดูผิด
Our Slayer Lane Tower is under attack. Holy Dragon has been defeated.
อุ้ยคี5,000จริงด้วยวะ
แยกส่วนไปซะ
มีขึ้นยัง
ข้ามาเลย
สปิ
Our middle lane tower is under attack.
นมี เปิดสปินให้หน่อย
แยกส่วนไปซะ
มีล้างปะ
มี
ไม่กล้าเข้าสุดว่ะเดี๋ยวแพ้เนี่ย ล้างให้หน่อย โอ้โห ไม่น่าไปสับล็อกซี่เลยเมื่อกี้ จริงๆคือไม่ได้ตั้งใจสับล็อกซี่นะคือดูผิดนะนึกว่าเป็นบอนนี่ <laughs> ตอนแรกเห็นตัวเหลืองๆไอ้เหี้ยนึกว่าบอนนี่ก็เลยสับมันไป โอ้โหคี5,000จริงด้วยวะ
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
ขอลองหน่อยดิคี 5,000เนี่ย โอ้ล็อกซี่อีกแล้วเหรอ เริ่มเบื่อขี้หน้าแล้วนะ
แยกส่วนไปซะ
พลาดหลายช็อตก็เพราะล็อกซี่นั่นแหละไปสับมัน เราวิ่งมาดักบอลนี้ได้นะไม่งั้นเขาต้องเดินกลับ คี 4,400 แรงสัตว์
ไม่มีใครมังกรจู่โจม
true damage 2,500 นะ โอ้โหทำไมคีมันแบบ กระจัดกระจายแบบนี้เอ้า ยังไม่ได้ mega creep ไม่หว่าลืมดูโอ้โหคุณก็ไม่เตือนเขาเลย มันเหลืออีกเลนนึงนี่หว่า เดี๋ยวเราเร่งเครื่องรอเขาตันก่อนรอเขาตันโอเค ตันไปแล้ว slow ไปแล้วเร่งเครื่องเข้าไปหา
จงสังเกตศัตรูให้ดีๆ
โอ้ยไม่รู้เสียงจะเข้าไมค์หรือเปล่านะเด็กข้างบ้านมันทรงอย่างแบดแล้วทุกคน
ไม่มีใครหยุดข้าได้
เรียบร้อยเข้ามาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา
ระดมพลัง
เดี๋ยวเราน่าจะไปสวนได้นะ ขอเซตเคียวกัน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอ้โห
โอ
ไอ้เหี้ย
้
จะนำมาซึ่งชัยชนะ
ไม่เสียเกิดด้วย
โอ้โห
จงสังเกตศัตรูให้ดี
damage มันหลุดโลกไปแล้วทุกคน จบเถอะพยายามจบอยู
แยกส่วนไป่ซะ
นี่ถ้าไม่ใช่ซานิสตุจีนนี่คือแบบ damage ไม่ได้ขนาดนี้เนี่ย
จริงเหรอ
มันเป็น buff skin ไง
ข้าจะไม่
โอ้โหว่าจะฆ่าอลิสก่อนจบ ก็จบไปประมาณ15 นาทีพอดีนะ ภาวนาขอให้เสียงอย่าเข้าไมค์นะทุกคนนะไอเด็กข้างบ้านมันทรงอย่างแบด
ไม่ดีนะ
ไม่ไงกลัวมันจะเข้าไมค์ที่เขาอัดไง ก็จะเป็นใครที่ไหนไปไม่ได้นอกจากซานิสนะที่จะได้ MVP
ยึดมั่นในศักดิ์ศรีและความถูกต้อง
หน้าตาดีขนาดนี้ไม่ได้ได้ไงวะ อ่ะก็จบกันไปที่
เขารับ damage 50
สกอร์ค่า31ตาย4นะ assist 4อาญาก็ค่า2ตาย1 assist 35นะทุกคน โอ้พระเจ้า item ในเกมก็ประมาณนี้เลยนะชิ้นที่2ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ รองเท้าต้านสถานะนะถ้าท้ายเกมก็อยากเล่นให้ safe ๆหน่อยก็ขายรองเท้าออกแล้วก็ออกก่อเกิดเซตเคียวไว้ซะก็จะเหมือนประมาณเมื่อกี้เลยช็อตเมื่อกี้ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะทำ damage ไป 53.7% นะ รวมๆก็ 202,000 กว่า รับความเสียหาย 45.8% เข้าร่วม teamfight 83.3% นะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะทุกคนนะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ พูดได้หน่อยไหมคุณจบคลิปแล้ว
สวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่นะ